บัญชาครับ มาในช่วงของ 5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับ สมพงษ์อุมวันอยู่ในสาย สวัสดีครับผม มาไหมครับ ไม่เสียงไม่ออกนะครับ โทรศัพท์ยังไม่มาเหรอ ถ้ายังไงล่ะครับอ้าววุ่นวายกันไปหมดแจมมาดูหน่อยสิ สมพงษ์เดี๋ยวผมต่อหากันแล้วกัน โอ้ยเนาะ <laughs> ไม่ทราบว่ามีเบอร์อยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สมพงษ์อุมวัน แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็เห็นโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็นึกว่าใช้ได้ เดี๋ยวแป๊บเดียว มา สมพงษ์วางสายก่อนสิ วางสายข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะต่อหา โอ้ย ตอนแรกนึกว่าข้างนอกใช้ได้ได้ไหมครับ มาแล้วครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
เชิญครับเชิญ
ครับวันนี้ศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2563 นะครับก็มาติดตามข่าว 5 นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับในช่วงนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่ามีการทดลองออกอากาศในเรื่องของการสอนออนไลน์และสอนทางวิดีโอกันนะครับในเรื่องนี้นะครับทางสพฐ.ก็ได้มีการติดตามกันดูว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับท่านอำนาจวิชยานุวัฒน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้เป็นประธานในการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับในเรื่องของการจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะครับผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ห้องประชุมสพฐ 1 อาคารสพฐ 4 ชั้น 2 ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งก็มีผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทั้งหมด 225 เขตเข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งทางท่าน เลขาธิการกพฐครับท่านอำนาจก็ได้พูดเน้นย้ำในสิ่งที่ได้มอบหมายไปนะครับรวมถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เป็นการตรวจสอบความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อรองรับในการเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับโดยท่านเน้นย้ำว่าการจัดการศึกษาทางไกลของเรานะครับใช้ระบบออนไลน์นะครับและก็ on air นะครับโดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจกับระบบออนไลน์กันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับในระบบ on air ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการดูความพร้อมของทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับสิ่งที่เน้นย้ำให้กับผู้อำนวยการเขตก็คืออยากจะให้ผู้อำนวยการเขตทุกเขตนะครับลงไปดูแต่ละโรงเรียนนะครับแต่ละครอบครัวเป็นรายๆไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นประสบปัญหาอย่างไรบ้างนะครับหากมีปัญหาด้านเทคโนโลยีก็อาจจะจัดครูที่มีความรู้ ในเรื่องนี้ลงไปดูแลแก้ไขในเบื้องต้นก่อนนะครับ รวมถึงเป็นการสำรวจว่าครอบครัวไหนยังไม่มีกล่องดิจิทัลนะครับ ก็จะให้หาทางแก้ไข ซึ่งจากการสำรวจก็พบว่ากล่องดิจิทัลที่ยังรับสัญญาณไม่ได้ขณะนี้ประมาณ 1,500,000 กล่องนะครับ ในส่วนนี้ก็จะนำไปพูดคุยกับกสทช.และก็กระทรวงดิจิทัลต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ ก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องสร้างความเข้าใจกับนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับ ในทั้งในเรื่องผลการเรียนของนักเรียนในช่วงของการจัดการเรียนการสอนทางไกลนี้นะครับ ว่าจะไม่ได้นำมาประเมินนะครับ เพราะถือว่าเป็นช่วงของทดลองและก็เป็นการปรับพื้นฐานนะครับ ต้องการอยากจะให้นักเรียนนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ลงไปดูแลแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ และก็รายงานให้สพฐ.ทราบทันที เพื่อที่จะได้ดำเนินการสรุปในเป็นช่วงเวลา 3 ช่วง ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ. ครั้งที่ 4/2563 เมื่อวันพุธที่ 20 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการแต่งตั้งข้าราชการเพื่อเป็นอนุกรรมการในอกคส.สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษแทนตำแหน่งว่าง ก็คือแต่งตั้งท่านศักดา เรืองเดช ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล และก็แต่งตั้งท่านณรงค์ ชาวเพชรนะครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญนะครับ จากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี เป็นอนุกรรมการในอกคส.แทนตำแหน่งว่างนะครับ และขณะเดียวกันทาง กศน. นะครับ ก็ได้มีการแต่งตั้งนางสาวทรงศรี วิระรังสียากร ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นอนุกรรมการในอกคส.เช่นกันนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดในยุคของท่านประกรณ์ มณีประกรณ์เป็นประธานนะครับ ในวันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเปรมแสนสุข ส่งข่าวมาครับ ปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับ ท่านประคองศิลป์เมืองซ้าย นายกสมาคม พสน. ครับ ขอเชิญคณะกรรมการบริหารสมาคม พสน. ทุกท่าน ประชุมประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ในวันนี้ครับ ศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้องประชุมของสมาคมโรงเรียนสุนทรวิจิตรครับท่าน สวัสดีครับ
ครับผม สำหรับโรงเรียน